The places I once lived, the fields and houses I once loved. โอ้ลมเอ๋ยช่วยเป็นสื่อให้
นำรักห่วงจากดวงใจ
บอกข้านี้ไปพบเขาน้ำนา ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานทุกที่จากนาจะไปสมนากับแม่เขา
ให้ให้ให้
ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากลา
จะไปสมนา แผ่นดินเกิด มาตุภูมิ ปิตุภูมิ แผ่นดินแม่ครับ
โอ้ แม่
พี่น้องครับ รู้สึกว่า เย็นขึ้นเรื่อยๆผมดีใจมากนะฮะที่ มองไปแล้วก็สงบดีนะฮะผมไม่อยากจะ ให้มีอะไรทั้งนั้นนะฮะอยากให้ทุกคนรักกันเท่าที่จะทำได้นะครับ ดีครับบรรยากาศดีมากเลยนะฮะ ฟังเพลงเย็นๆอีกสักเพลงดีไหมครับ เดี๋ยวผมขอหันไปข้างหลังนิดหน่อยนะฮะ ฟังฟังกึ่งๆจังหวะกึ่งๆเนื้อหาสาระ แล้วเล่นอาจจะไม่ค่อยจะดีแต่อยากเล่นเพลงนี้มีชื่อว่าอินโดจีนนะครับ อินโดจีน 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 มองเมืองลาวมีความเหงาลึกๆฉันเคยรู้สึกว่าโขงแดงเหมือนเลือดเขมรลาวยวนก็ล้วนแต่คนคล้ายคลึงยังคงคิดถึงความหลังครั้งเก่าอินโดจีนไทยน้ำใจพี่น้องน้ำโขงไหลคลองมีดอกไม้ลอย น้ำโขง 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 มี ดอกไม้ ลอย อินโดจีน อินโดจีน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  อินโดจีนอินโดจีนอินโดจีน นานมาแล้วที่แนวรบด้านนี้มีกลุ่มคนต่างสีต่างทะยานเข้ามาหวังแดนเงินหวังแบ่งเอาแคว้นเขตหวังกินประเทศหวังดินหวังฟ้า ฝรั่งเศสไปแล้วอเมริกันเข้ามารัสเซียเข้าคว้าจีนทลาเข้าดึงจึงอินโดจีนโกลาหลปลอกกระสุนปืนกลเกลื่อนเขาพงไพร นกกาใหญ่น้อยนับพลอยฟ้าพลอยฝนชีวิตผู้คนร่วงล้มพลอยพลอยเลือดไหลน้องดินถิ่นให้กำเนิดมนุษย์ประเสริฐจะฆ่าฉันทำไม มนุษย์ประเสริฐจะฆ่าฉันทำไม อินโดจีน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  หวนคำหนึ่งจึงทำให้คิดใครครวญรอลมพัดหวน หนทางสันติ เตือนอินโดจีนแผ่นดินนั้นปวดร้าวลุงแซมมีเขามังกรมาป่า นานมาแล้วแววเสียงลำนำเป็นเพลงลำน้ำชอกช้ำระบม น้ำคง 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 มี ศพ ไหล ลอย อินโดจีน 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 อินโดจีน
ผมกับคุณปฤษดางนะครับพิธีกรจากช่อง 11 มาในช่วงท้ายอีกทีคุณปฤษดางมี